ก็ผลิตภัณฑ์จะบรรจุมาอย่างดีนะครับ ภายในก็จะมีคู่มือนะครับกับ UH หกสิบ นะครับ ก็ นี่ฮะ รายละเอียดของการควบคุมนะตำแหน่งของรีโมทต่างๆนะครับ ก็จะมีบอกไว้ให้ด้วยนะครับ ภายในผลิตภัณฑ์ก็ packing มาอย่างดีเลยครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy dot com ครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ อาร์ ซี กีฬาสันทนาการนะครับโดยเฉพาะเครื่องบินบังคับนะครับเราจะนำมารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปติดตามเล่นกันนะฮะแฟนๆเครื่องบินครับอย่าลืมนะฮะกดติดตาม channel ของเราไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเราจะมีสินค้าดีๆเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกัน เรื่อยๆนะฮะวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยครับกับเฮลิคอปเตอร์สเกลนะฮะคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดจาก เว็บไซต์ของเรานะฮะเป็น UH หกสิบ Black Hawk นะฮะหลายๆท่านเป็นแฟนเฮลิคอปเตอร์สเกลนะฮะ Black Hawk คือหนึ่งในสเกลที่ทุกคนต่างปรารถนาที่จะเก็บไว้ในครอบครองกันเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้เป็น Black Hawk ที่มีความเหมือนจริงที่สุดเลยนะโครงสร้างที่เป็นพลาสติกนะฮะ พลาสติกแข็งแล้วก็มีไฟนะเรียบร้อยเลย detail รายละเอียดต่างๆนะครับของ Black Hawk นะฮะ ก็จะทำมาได้อย่างละเอียดนะฮะไม่ไม่ว่าจะเป็น rivet ประตูนะคุณผู้ชมครับประตูที่เลื่อนได้นะครับ ประตูได้เปิดได้ด้วยนะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เปิดปิดได้นะฮะ นะครับเปิดปิดได้นะลูกเล่นที่เป็นโช้คนะฮะโช้คอัพที่มีความนุ่มนวลนะครับสำหรับใช้งานแล้วก็ ซับแรงกระแทกตอนลงได้เหมือนของจริงๆนะฮะรูปแบบรายละเอียด detail ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับ ก็ทำมาได้เหมือนจริง ๆ เหมือนจริงสุดๆเลยนะฮะส่วนของรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้มาให้พร้อมกับตัวผลิตภัณฑ์นะฮะ มีฟังก์ชันหลักๆนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น หกจี นะโหมดบุคคลที่ชอบบินแบบสบายๆนะนิ่มๆ หรือเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยก็เปิดดันไปที่ หกจี เนี่ยจะมีระบบ automatic นะครับ gyro หกแกน เรียกว่ารักษาการบินนิ่งๆมาก ไม่ตกนะครับ ตัวนี้คุณสมบัติของมันคือ หกจี เนี่ยเครื่องบินจะไม่ตก แต่เครื่องจะไหลไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไปชนหรืออาจจะไปไปไกลนะแต่เมื่อเปิด หกจี เนี่ยหัวจะไม่ทิ่มลงมา อันที่สองครับโหมด สามดี นะครับคือกดลงมาบุคคลที่เป็น professional คือชอบบินในแนวหงายท้อง เจ้า UH หกสิบ Black Hawk ตัวนี้สามารถบินหงายท้องได้ด้วยนะครับ บินหงายท้องตีลังกาได้ ฉะนั้น เพื่อนๆที่ บินแนว สามดี หรือแบบสเกลตอบสนองทุกอย่างนะครับ ส่วนปุ่มนี้ฮะเป็นปุ่มโฮนนะครับ คือ safety ความปลอดภัยนะครับคือเพื่อป้องกันให้ใบให้ใบพัดนั้นไม่หมุนนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ high low คือปรับสามารถปรับ speed ความเร็วได้ถึง สอง ระดับด้วยกัน มอเตอร์หลังที่เป็น brushless นะครับ มอเตอร์หลังเนี่ย brushless หลายๆท่านเนี่ยกลัวว่าซื้อไปแล้วมอเตอร์พังง่ายหรือเปล่านะฮะมอเตอร์หลังพังง่ายหรือเปล่า แต่ตัวนี้มีความทนทานสูงมากนะครับ คืออายุการใช้งานไม่มีกับตัว brushless เป็นมอเตอร์ที่ขับตรงเข้า main shaft เข้าตัวโรเตอร์เลย ไม่มีเฟืองนะครับ ฉะนั้นการบินเนี่ย จะไม่มีเสียงเฟืองไม่มีเสียงคางของตัวการทำงานนะของเฟืองเลยจะหมุนแบบนิ่งมากเป็น brushless หน้าหลังนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบบินเจ้า Black Hawk กันครับว่าจะบินดีขนาดไหนครับตัวเปิดสวิตช์ด้านล่างครับกดค้างไว้นะครับ เป็นการบอกตำแหน่งของอค่าประจุของไฟนะครับมีไฟมีเนี่ยคุณผู้ชมครับมีหลอดไฟนะมีให้ครบเลยทีเดียวระบบ swash plate นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นระบบเหมือนจริงนะฮะสังเกตดูนะฮะด้านล่างนี้นะครับ จะเป็นเหมือนจริงสำหรับสำหรับใบพัดนะฮะจะออกแบบมาลู่ปลายนะครับทำให้ มีเสียงในขณะบินเนี่ยน้อยในการจู่โจมนะจะมีลักษณะคล้ายๆกับเครื่องบินจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวลองบินกันดูครับ แหมครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับกับ Black Hawk นะคุณผู้ชมครับ สวยงามนะบังคับโคตรง่ายเลยคุณผู้ชมครับเรียกว่า stick เนี่ยแทบจะปล่อยมือได้เลยทีเดียวนะนิ่งจริงๆนิ่งจริงแล้วรอบจะจัดจ้านมากนะครับ แรงสะใจอ่าไม่ต้องปัญหาเรื่องมอเตอร์พังไม่ต้องมีปัญหาเรื่องมอเตอร์พังนะคุณผู้ชมครับบินแบบ brushless สองตัวนะครับแบตเตอรี่เนี่ย อ่าหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์นะฮะสิบเอ็ดจุดหนึ่งโวลต์นะครับ ดูครับไฟนะมีไฟให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมสวยงามจริงๆนะ จะลองเดินทางดูครับคุณผู้ชมครับ โอ้สวยครับคุณผู้ชมครับกับหาดที่สวยอย่างนี้นะฮะ ระยะการบินไกลนะไม่ต้องพูดถึงนะครับสองสามร้อยเมตรสบายๆนะฮะตัวนี้ บินกันเหนือน้ำเลยครับ โอ้โหสวยครับ อือหือสวยครับ เครื่องบินฮอรบนะครับของอเมริกานะครับแต่กองทัพไทยก็ได้เข้ากองประชาอ่ากองเข้ากองประจำการแล้วเช่นเดียวกันครับ นิ่งจริงๆครับคุณผู้ชมก็ปล่อยมือได้เลยนะฮะรีโมทเนี่ย ตัวนี้ปรับระดับความเร็วได้สองระดับด้วยกันนะครับท่านผู้ชมที่ชอบแบบบินโหดๆนะครับแรงๆก็ปรับไปที่โหมด high นะครับบินกันสุดๆเลยครับความเร็วนี่เหลือเฟือจริงครับพลังของใบพัดในรอบจัดมากนะคุณผู้ชมครับ โอ้เร็วแรงมากครับความเร็วเป็นร้อยนะอย่างเงี้ย จังหวะที่เรา เร่งคันเร่งขึ้นเนี่ยเครื่องบินสามารถตอบสนองได้ทันทีทันใดเลยครับทำให้การบินเป็นไปด้วยความสนุกและความเร้าใจตลอดระยะของการบิน
โฉบเฉี่ยวครับ
สง่าจริงๆนะคุณผู้ชม Black Hawk นะฮะ สวยงามนะครับระยะรัศมีการบินก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรสบายๆนะฮะ นี่เราบินกันที่หาดที่สวยครับจุมครับโชว์ความสวยของเขานะฮะ Black Hawk บินนิ่มๆช้าๆได้นะครับ แม่สวยงามครับจุมครับ ลมแรงๆก็สู้ได้สบายนะตัวนี้เป็น brushless ถึงสองตัวด้วยกันหน้าหลังนะฮะ โอ้โหสวยครับ สวยงามนะบังคับโคตรง่ายเลยคุณผู้ชมครับเรียกว่า stick เนี่ยแทบจะปล่อยมือได้เลยทีเดียวนะนิ่งจริงๆรอบนี้จัดจ้านมากนะครับรอบนี้จัดจ้านโหมหาศาลมากแรงไม่ว่าจะเป็นการตีลังกาหรือบินที่สวยเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีมากกับ UH หกสิบ สนใจอยากเป็นเจ้าของก็ติดต่อกับเราเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ดอท คอม นะครับราคานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมรวมส่งหรือพิเศษกับคุณผู้ชมตามหมายเลขโทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับราคานะครับไม่แพง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับถือว่าไม่แพงนะครับเป็นแฟนคลับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะรู้ว่าราคานี้ไม่แพงนะเพราะว่ามอเตอร์ brushless ด้านหลังสบายใจหายห่วงโครงสร้างพลาสติก composite นะพร้อมรีโมทแล้วครับแบตเตอรี่ชาร์จนะครับสนใจสั่งซื้อติดต่อเข้ามากับเว็บไซต์ของเราวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องจากไปกับ Black Hawk โอกาสหน้าจะมีสินค้าใดๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่าลืมกดติดตามวันนี้ จากไปกับ Black Hawk สวัสดีครับ